สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ผู้ใหญ่ก็อยู่ลพบุรีเด้อพี่น้องเด้อก็ได้ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ มาถวายปริวาสพี่น้องเอออยู่ที่ลพบุรีนะคะเออเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับว่าบรรยากาศภายในวัดเป็นยังไงจ้า ตามมารับชมกันเลยจ้าบรรยากาศภายในวัดนะทุกคนนะตอนนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ได้เดินทางเข้ามา ตรงหน้าวัดแล้วทุกคนบรรยากาศก็คือร่มรื่นมากเลยนะดู คนดูนะทุกคน อืมบรรยากาศ
ให้พร
วัดวัง
อาหารต้มตอนเช้าโยมรับพร
โพร่งเข้นะครับทุกคนนะวัด วัดวัง โพร่งเข้นะโพร่งเข้ อ่ะเข้ามาดูบรรยากาศพระก็กำลังทำพิธีสวดมนต์กันเลยนะทุกคนนะ ข้างในบริเวณในวัด
กันโตนิพุตโต จะสุวังภวสัพพิติโย วิวั
พระก็กำลังทำพิธีกันอยู่นะทุกคนนะพอทำพิธีเสร็จปุ๊บแล้วพระก็จะออกไปบิณฑบาตก่อนออกไปบิณฑบาตก็เราก็จะได้ถวาย ไอ้กระเพาะปลาพระท่านฉันก่อนแล้วก็ออกไปบิณฑบาตแล้วก็กลับมาก็ฉันเพลต่อทุกคน อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปรับชมกันนะทุกคนนะ
เอกจังนาชานามิ รติปริยันตัง เอกจังชานามิ เอกจังนาชานามิ อาปติปริยันตัง เอกจังสรามิ เอกจังนาสรามิ รติปริยันตัง เอกจังสรามิ เอกจังนาสรามิ
วันนี้ก็ตื่นเช้ามาทำบุญนะทุกคนนะมาถวาย ปริวาสพระ
ทำพวกปลาทำพวกไอ้
ตอนเช้านะทุกคนนะ
จีนอ่ะ เรียกว่าหัวช้างทำพ่อปลางานโต๊ะจีน
ปีนี้เป็นปีที่ทำบุญ ลุยทำบุญทุกคนปีใหม่ก็สวดมนต์ข้ามปีพอหลังวันเกิดเกิดวันที่สิบสามวันที่สิบสี่ก็มาถวาย กระเพาะปลา ถวายปริวาสพระที่ลพบุรีค่ะทุกคน อาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะ
เรียบร้อยแล้ว ตาตู้เพิ่นถาม
ตื่นเช้ามารับบุญรับศีลรับพรด้วยกันนะทุกคนนะ
กินมากฉันข้าวไม่ได้
เอาไปอันเดียวไปให้ตะลงนะกุ้ง
ก็สองอันช้อน
อือ เคยได้เอาไปให้พระองค์อื่นนี่คนลงลงนะกุ้งเพิ่นอยู่ฟังหุ่นที่ย่านเพิ่นบ่ได้สั่ง เพราะว่ามันเป็นของเขาทางผู้อื่นเลย พระเขาห่วงหลวงนะปู่เพิ่นบ่ค่อยได้มา
อ้าวเฮ้ยมาไงวะ จะมาให้เลขเหรอ จะทาแป้งสะดอก
แม่ครัว หอมกุ้งเลยนะนี่แม่ครัว เป็นอาหารหอมกุ้งเลยนี่แม่ครัวเนี่ย
เป็นวันดีที่ตื่นเช้ามาทำบุญนะทุกคนนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ได้รับศีลรับพรด้วยกันนะทุกคนนะ ก็เป็นอาหารป่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอาหารป่านะทุกคน หม้อใหญ่มากทุกคน พระท่านฉันเสร็จแล้วท่านก็ไปบิณฑบาตล่ะ พระท่านฉันเสร็จแล้วท่านก็ไปบิณฑบาตล่ะ ใช่ไหม พระท่านฉัน เสร็จก็จะไปบิณฑบาตต่อทุกคนกลับมาก็ ฉันเพลนะทุกคนทีเนี้ย
อืม ไม่อุ่นเออ เอาละเรียบร้อย
ใครที่เข้ามารับชมนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการเคลื่อนไหวทุกคนนะใครมารับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆได้รับศีลรับพรทั่วหน้านะคุณนะให้เป็นวันที่ดีนะครับทุกคนขาแล้วก็ให้เป็นเป็นเป็นปีที่ดีๆแล้วก็เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะ
รักษากระเพาะ
พระท่านพระท่านตักฉันเสร็จแล้วก็จะตามด้วยแม่ชีนะครับทุกคนนะก็จะมีกลุ่มแม่ชีด้วยค่ะ ตรงนี้นะทุกคน
รักษากระเพาะ อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะจบ นี่นี่คืออะไร กินกับนี่เหรอ พอกินกับกระเพาะเหรอ
ก็พระตักเสร็จแล้วก็จะตามต่อด้วยแม่ชี เดี๋ยวกลุ่มแม่ชีก็จะมาตัก ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปูนาพาเพลินด้วยนะทุกคนนะ อ๋อมีมี มีลูกศิษย์ลูกหา เอาอาหารมาสมทบอีก ครับ พระท่านตักสารเสร็จแล้วก็จะเป็นแม่ชีตามมานะทุกคนนะ แต่ส่วนส่วน ตื่นมาเช้ารับศีลรับพรนะ ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะทุกคนนะ ได้บุญด้วยกันนะ วันนี้ก็ กระเพาะปลาหม้อใหญ่เลยเด้อ พระท่านก็ได้ตักฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวตามต่อด้วยแม่ชีนะทุกคน แม่ชีก็จะ ทยอยมา เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะ คลิปนี้คือได้บุญเลยนะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ตอนเช้าคือได้บุญกุศลเลยนะทุกคนนะ
อ๋อใส่ในเนี่ยหรือ ใส่ในข้าวต้มเนี่ยหรือมันไม่ใช่ขนมหรอกแม่ไหม ใส่ไอ้นี้ อ๋อเส้นหมี่มันเป็นเส้นหมี่
ตอนนี้คือ
ใครกินหน่อไม้เยอะไม่ได้กินเส้นหมี่
วัดวังโพง
เออ หน่อเลยหน่อไม้
วัดวังโพงเข้หรือเปล่านะทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะ
เคี้ยวหน่อไม้ไม่ได้ก็ผัดหมี่เยอะ
<laughs> ก็จำชื่อวัดไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่รู้แต่ว่าเป็นลพบุรีครับทุกคนครับ
ใส่กระเพาะปลา
เนี่ยแม่ชีก็ตัก
นึกว่าเป็นขนม
พระท่านฉันเสร็จก็จะออกไปบิณฑบาตทีนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้ได้บุญกุศลร่วมกันนะทุกคนนะ เป็นเช้าวันที่ดีอีกวันหนึ่ง คือเช้าวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะทุกคนครับ แม่ผู้ใหญ่ก็ได้ถือโอกาสมาร่วมถวายกระเพาะปลาและทำบุญ เดินทางมาถึง วัดประมาณตีตีสามทุกคนตีสองตีสามแล้วก็ตื่นประมาณตีห้านอนนอนนิดนึงตื่นตีห้าแล้วก็มาร่วมทำบุญ คือก็ เหนื่อยแต่ก็อิ่มบุญนะทุกคนนะ
จะกินกับเส้นหมี่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการเคลื่อนไหวนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอเฮงปังๆมีสุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะครับทุกคนนะ ได้บุญร่วมกันจ้า สวัสดีจ้า แล้วเจอใหม่ คลิปหน้านะจ๊ะ